สวัสดีค่ะนักเรียน <coughs> วันนี้นะคะ เราจะมา ต่อด้วยโจทย์ปัญหา ที่เกี่ยวกับร้อยละนะคะ เป็นโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับระบบสมการเชิงเส้นสองตัวแปรที่เป็นโจทย์ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับร้อยละนะคะ ทีนี้มาดูเลยนะคะว่า ถ้าเป็นโจทย์ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับร้อยละเนี่ยเราจะทำยังไงนะคะ ดูตัวอย่างแรกเลยนะคะตัวอย่างเขาบอกว่า มีน้ำเชื่อมอยู่สองชนิด ชนิด A มีน้ำตาล ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะน้ำเชื่อมชนิด B มีน้ำตาลอยู่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะถ้าต้องการนำน้ำเชื่อมทั้งสองชนิดมาผสมกันให้ได้น้ำเชื่อมที่มีน้ำตาลผสมอยู่เนี่ย สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ได้น้ำเชื่อม หกร้อยลูกบาศก์ เซนติเมตรนะคะจะต้องใช้น้ำเชื่อมแต่ละชนิด นะในปริมาณเท่าใด อ่า เมื่อเราอ่านโจทย์นะคะเราก็ต้องรู้ว่าโจทย์ถามหาอะไรสิ่งที่โจทย์ถามหาถามหาก็คือว่า จะต้องใช้น้ำเชื่อมนะคะแต่ละชนิด นะจะต้องใช้น้ำเชื่อมแต่ละชนิดในปริมาณเท่าใดก็คือมีน้ำเชื่อมอยู่สองชนิดคือชนิด A กับชนิด B เนี่ย ใช้แต่ละชนิดปริมาณเท่าไหร่ที่จะต้องมาผสมกันเนี่ย นะคะอ่ะเราก็กำหนดให้เนาะอันดับแรก ให้ ใช้น้ำเชื่อม ชนิด A อ่ะ ใช้น้ำเชื่อมชนิด A อ่าเป็น x ลูกบาศก์ เซนติเมตร นะคะ อ่า x ลูกบาศก์เซนติเมตรดูหน่วยในในโจทย์นะลูกอ่าหน่วยเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรเราก็ใช้หน่วยเดียวกันนะคะ แล้วก็ อ่าน้ำเชื่อม ใช้น้ำเชื่อม ชนิด B นะคะปริมาณ y ลูกบาศก์ เซนติเมตรนะคะอ่ากำหนดสิ่งที่โจทย์ถามเป็นเป็นตัวแปรแล้ว เสร็จแล้วเราก็ไปอ่านโจทย์นะคะเราก็ นะอ่านแบบไม่ต้องเครียดนะเรียนอ่านแบบใจเย็นๆนะคะ แล้วก็ค่อยๆแกะไปทีละประโยค นะคะไม่ต้องใจร้อน นะประโยคแรกเขาบอกว่าน้ำเชื่อมเนี่ยมีอยู่สองชนิดเนาะชนิด A มีน้ำตาลอยู่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่าแสดงว่าในน้ำเชื่อมทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย จะเป็นน้ำตาลผสมอยู่ในนั้นนะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ อ่าเนื่องจากน้ำเชื่อม นะน้ำเชื่อม ชนิด A มีน้ำตาล มีน้ำตาล ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คิดเป็นปริมาณเท่าไหร่นะ เราจะคิดเป็นปริมาณกี่ลูกบาศก์ อ่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่หมายถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมด นะคะหมายความว่าไง หมายความว่า ชนิด A เนี่ยมีน้ำเชื่อม นะ เราใช้น้ำเชื่อมอยู่ น้ำเชื่อมที่จะนำมาผสมสองชนิดเนี่ย ชนิด A เราใช้ x ลูกบาศก์เซนติเมตร นะคะ แปลว่าใน x ลูกบาศก์เซนติเมตรจะต้องมีน้ำตาลผสมอยู่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็คือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ x นั่นเอง นะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ x คิดเป็น นะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ยี่สิบห้าส่วนร้อยเนาะ ของน้ำเชื่อม ชนิด A ซึ่งมีอยู่ปริมาณ x ลูกบาศก์เซนติเมตร เพราะนั้นของ x ก็คือคูณกับ x นะคะเราก็จะได้ปริมาณน้ำตาลออกมาเป็นลูกบาศก์เซนติเมตร แล้วก็น้ำเชื่อมนะน้ำเชื่อมชนิด B อ่าน้ำเชื่อมชนิด B นะคะ อ่าก็จะมีน้ำตาล น้ำตาลผสมอยู่ อ่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ คิดเป็น อ่าคิดเป็นปริมาณเท่าไหร่ ก็คิดเช่นเดียวกันนะคะน้ำเชื่อมชนิด B ที่เรานำมาใช้ผสมเนี่ย y ทั้งหมด y ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะใน y ลูกบาศก์เซนติเมตรจะมีน้ำตาลผสมอยู่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หมายความว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือน้ำ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของของ y นั่นเองก็คือ สิบห้า เปอร์เซ็นต์ ก็คือ สิบห้าส่วนร้อยนะของ y ก็คูณกับ y นะก็จะได้เป็นน้ำตาลออกมาเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรนะได้ปริมาณน้ำตาลออกมา อ่าเสร็จแล้วนะคะเขาบอกว่าถ้าต้องการผสมน้ำเชื่อมทั้งสองชนิด นะ ให้ได้มีน้ำตาลอยู่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ให้ได้จำนวน หกร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตรอ่ะ เราก็มาเขียนต่อ และ ประโยคนี้เนาะ นำ น้ำเชื่อม นะนำน้ำเชื่อมทั้งสองชนิด สองชนิด มาผสมกัน นะมาผสมกันให้ได้ เอาอันแรกก่อน มันต้องให้ได้สองอย่างนะอันแรกคือให้ได้น้ำตาล สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ผสมแล้วต้องมีน้ำตาลอยู่ในนั้น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และก็ผสมกันแล้วต้องได้จำนวนหกร้อยลูกบาศก์เซนติเมตร นะอ่ะผสมกันให้ได้อ่ะหกร้อยลูกบาศก์เซนติเมตรก่อนเนาะ ให้ได้ปริมาณหกร้อยลูกบาศก์เซนติเมตร นะคะจากตรงนี้เราสามารถเขียนเป็นสมการได้นะนักเรียน เอาทั้งสองชนิดเนี่ยผสมกัน ผสมกันแปลว่ารวมกัน รวมกันแล้วต้องได้เท่ากับหกร้อยลูกบาศก์เซนติเมตร แปลว่าเราเอาปริมาณของน้ำเชื่อมชนิด A นะใช้เท่าไหร่ x ลูกบาศก์เซนติเมตรเนาะ นำน้ำเชื่อมชนิด B y ลูกบาศก์เซนติเมตร เอาสอง ปริมาณทั้งสอง ทั้งสองชนิดเนี้ยมารวมกันนะ ผสมก็แปลว่ารวมกัน ก็แปลว่าเอา x บวก y นะ ผสมกันแล้วต้องได้เท่ากับหกร้อยลูกบาศก์เซนติเมตร เพราะนั้นก็จะได้สมการที่หนึ่งออกมานะคะ และนะอีกอันนึงอ่าก็คือนำน้ำเชื่อม น้ำเชื่อม ทั้งสองชนิดอ่าไม่ต้องนำแล้วนำไปแล้วรอบนึงเนาะอ่าแค่บอกว่าน้ำเชื่อมทั้งสองชนิดนะคะผสมกัน ผสมกันนะน้ำเชื่อมทั้งสองชนิดนี้ผสมกันมีน้ำตาลอ่ามีน้ำตาล สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะมีน้ำตาล สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อ่ะตรงนี้จะได้สมการอะไร แปลว่าอ่าเราเอาน้ำเชื่อมชนิด A คือปริมาณ x ลูกบาศก์เซนติเมตรน้ำเชื่อมชนิด B ปริมาณ y ลูกบาศก์เซนติเมตรมารวมกันใช่ไหมคะผสมกันแล้วได้ปริมาณหกร้อยลูกบาศก์เซนติเมตรแปลว่าผสมกันแล้วเนี่ยนะผสมกันแล้วเนี่ยต้องมีน้ำตาลอยู่ในนั้น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะผสมกันแล้วต้องมีน้ำตาลอยู่ในนั้น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะจากหกร้อยลูกบาศก์เซนติเมตรเนี่ยต้องมีน้ำตาล สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะเพราะนั้นอ่ามันจะได้น้ำตาล สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ต่อเมื่อมันต้องได้น้ำตาลมาจากอะไรคะอ่ามาจากน้ำเชื่อมชนิด A เนี่ยที่มีน้ำตาลผสมอยู่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจำนวน ยี่สิบห้า ส่วน หนึ่งร้อย x ลูกบาศก์เซนติเมตรแล้วก็น้ำเชื่อมอ่าชนิด B ซึ่งมีน้ำตาลผสมอยู่ สิบ อ่า สิบห้า ส่วน หนึ่งร้อย y ลูกบาศก์เซนติเมตรเนี่ยสองอันเนี้ยรวมกันต้องได้น้ำตาล สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดนะคะเพราะฉะนั้นเราก็เอาน้ำตาลของน้ำเชื่อมชนิด A นะปริมาณของน้ำตาลปริมาณน้ำตาลของน้ำเชื่อมชนิด A ก็คือ หนึ่งร้อย x ลูกบาศก์เซนติเมตรรวมกับนะคะน้ำตาลนะของชนิดน้ำเชื่อมชนิด B ก็คือ สิบห้า ส่วน หนึ่งร้อย สิบห้า ส่วน หนึ่งร้อย นะ สิบห้าส่วนหนึ่งร้อย y ลูกบาศก์เซนติเมตร ผสมกันแล้วก็คือรวมกันแล้วเนี่ยต้องได้น้ำตาล สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สิบแปดส่วนหนึ่งร้อย ใช่ไหมคะ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของอะไรล่ะ ก็ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมด ทั้งหมดที่ผสมกันแล้วเนี่ยก็คือ หกร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตร ใช่ไหมคะ เพราะนั้นมันก็ต้องคูณ หกร้อย นะ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของ หกร้อย นั่นเอง นะคะ อ่ะ เสร็จแล้วตรงนี้ นะคะ จริงๆแล้วตรงนี้คือสมการที่สอง แต่ยังครูยังไม่เขียนเป็นสมการที่สองไว้นะคะ เพราะว่าสมการตรงนี้มัน มันยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่ เราจะทำให้มันสวยกว่านี้ เรียบร้อยกว่านี้ พร้อมที่จะเอาไปใช้งานเนาะ เพราะฉะนั้นเราจัดสมการนี้ต่อเลย จัดสมการนี้ต่อคือยังไง ถ้าเราจะกำจัดตัวแปรจริงๆ เราต้องทำสัมประสิทธิ์ให้มันเท่ากันใช่ไหมคะ แต่ทีเนี้ยเวลามันเป็นเศษส่วนเนี่ย การที่เราจะหาว่า เอ๊ะ ทำสัมประสิทธิ์ให้มันเท่ากันเนี่ย มัน มันก็คิดยาก นะ มันคิดค่อนข้างไม่สะดวก แล้วก็ใช้วิธี นะ กำจัดตัวส่วนให้หมดไปก่อนเนาะ ตัวส่วนเป็นหนึ่งร้อยทำให้หมดไป หนึ่งร้อยเนี่ยมันคือหารอยู่ ต้องการให้หมดไป เราก็เอามาคูณนะคะ เราก็นำ หนึ่งร้อยคูณ คูณตลอดทั้งสมการนะ อ่ะ ตลอดทั้งสมการเลย อ่ะ ก็จะได้เป็นอะไร อ่ะ สมการที่หนึ่ง ไม่คูณให้ดูนะ อ่า อ่า ไม่ใช่สมการที่หนึ่งขอโทษ สมการนี้แหละ สมการเดียวกันเนี่ย ที่จะมัน มันจะเป็นสมการที่สอง แต่ครูยังไม่เขียนเป็นสมการที่สองนะคะ ครูจะจัดสมการก่อน คือเอาหนึ่งร้อยคูณ พูดง่ายๆ คูณตลอดทั้งสมการ คูณทุกพจน์ หนึ่งร้อยกับหนึ่งร้อยตรงเนี้ย เมื่อเอาหนึ่งร้อยคูณ มันก็จะตัดกันถูกไหมคะ มันก็จะเหลือแค่ ยี่สิบห้า เอ็กซ์ นะ อ่ะ ต่อไป บวกด้วย อันนี้ก็คูณหนึ่งร้อยเช่นเดียวกัน หนึ่งร้อยคูณหนึ่งร้อยก็ตัดหนึ่งร้อยก็จะเหลือแค่ สิบห้า วาย นะคะ ตรงนี้ก็จะเหลือ สิบห้า วาย คูณตลอดทั้งสมการแปลว่าอันนี้ก็ต้องคูณหนึ่งร้อยถูกไหมคะ หนึ่งร้อยตัดหนึ่งร้อยก็จะเหลือแค่ สิบแปดคูณหกร้อยตรงนี้นะคะ ก็เหลือแค่ สิบแปดคูณหกร้อยเนาะ อ่า มันก็จะ กลายเป็น ยี่สิบห้า เอ็กซ์ บวก สิบห้า วาย สิบแปดคูณหกร้อยได้เท่าไหร่เอ่ย อ่ะ สิบแปดคูณหก สิบแปดคูณสิบ อ่ะ ไม่ใช่ สิบแปดคูณสิบ คิดในใจเนาะ เอาหกคูณสิบก่อน หกคูณสิบได้หกสิบ เสร็จแล้วก็เอาหกคูณแปด ได้สี่สิบแปด อ่ะ รวมกันก็เป็น หนึ่งร้อยแปด ถูกไหมคะ ตรงนี้นะ หนึ่งร้อยแปด แต่ว่าเมื่อกี้เราหกคูณใช่ไหมคะ มันก็จริงๆมันคูณด้วยหกร้อย คือมันจะมีศูนย์อีกสองตัว แล้วก็เติมศูนย์ไปสองตัว คิดในใจเนาะ อ่ะ ก็จะกลายเป็น หมื่นแปดร้อย นะคะ เราก็ให้เป็นสมการที่สองไว้ อ่ะ โอเค ครูได้สมการที่สองแล้ว นะ ครูจัดทีเดียวเลย นะ จริงๆแล้วบางคนอาจจะให้ตรงนี้เป็นสมการที่สองก่อน แล้วตรงนี้ก็มาเป็นสมการที่สามก็ได้นะ แต่ถ้าเราไม่อยากหลายสมการเราก็จัดทีเดียวเลย นะ จัดทีเดียวเลยเพราะมันต่อกันอยู่แล้วนะคะ อ่ะ ครูได้สมการที่สองเสร็จแล้ว อ่ะ ครูก็มาพิจารณาว่าสมการที่หนึ่งกับสองเนี่ย เอ๊ะ เราจะกำจัด x หรือ y ดีเอ่ย อ่ะ สัมประสิทธิ์หน้า x เป็นหนึ่ง อันนี้เป็น ยี่สิบห้า อันนี้เป็นหนึ่ง อันนี้เป็นสิบห้า กำจัด x ก็ได้หรือ y ก็ได้นะคะ ได้คำตอบเหมือนกัน อ่า ในที่นี้ครูจะเลือกกำจัด y เพราะว่าสัมประสิทธิ์หน้า y มัน ตัวเลขน้อยกว่า นะคะ เราขี้เกียจคิดเลขเยอะ อ่ะ เราก็กำจัด y ก่อน นำสมการที่หนึ่งนะคะ สมการที่หนึ่งเนาะ คูณสิบห้า เพราะว่าเราต้องการให้สัมประสิทธิ์หน้า y เป็นสิบห้าเหมือนกับสมการที่สอง เพราะฉะนั้นเราเอาสมการที่หนึ่งคูณสิบห้าก็จะได้เป็น อ่า คูณตลอดทั้งสมการเนาะ สิบห้า x บวก สิบห้า y เท่ากับ นี่เอาสิบห้าคูณ สิบห้าคูณเนาะ แล้วก็สิบห้าคูณหกร้อย สิบห้าคูณหกร้อยได้เท่าไหร่ สิบห้าคูณหกร้อย เอาสิบห้าคูณหกก่อน คิดในใจก็ได้เนี่ย สิบห้าบวกกันสองครั้งหรือคูณสองได้สามสิบใช่ไหมคะ บวกกันสองครั้งได้สามสิบ บวกกันสี่ครั้งหกสิบ บวกกัน สามครั้ง เออ บวกกันหกครั้งก็เป็นเท่าไหร่ เก้าสิบ ถูกเปล่า สิบห้าคูณหกได้เก้าสิบ คิดง่ายๆ เอาสิบห้าคูณเนี่ย สิบห้าคูณกับหกได้เก้าสิบ เติมศูนย์ไปอีกสองตัวนะคะ มันเป็นหกร้อยก็เติมศูนย์ไปสองตัวก็จะได้เป็น เก้าพัน ให้เป็นสมการที่สามไว้ ให้เป็นสมการที่สามเสร็จปุ๊บ อ่า สองกับสาม อ่ะ เปรียบเทียบ สัมประสิทธิ์หน้า y เท่ากันแล้วนะ เป็นจำนวนเดียวกันเลย เท่ากันนะคะ เครื่องหมายเหมือนกันเป๊ะ ต้องการให้ y หมดไปก็ต้องเอาสองสมการมา ลบกันนะคะ เท่ากันลบกันถึงจะหมดเนาะ เอาสองลบสาม สมการที่สองลบสมการที่สาม อ่ะ ลบเลยนะคะ ยี่สิบห้า x ลบสิบห้า x ก็เหลือ สิบ x นะคะ อ่า สิบห้า y ลบสิบห้า y หมด นะคะ อันนี้ หมื่นแปดร้อยลบเก้าพัน ก็จะเหลือเท่ากับ หนึ่งพันแปดร้อย เนาะ นะคะ ต่อไปให้เหลือ x ตัวเดียว x ตัวเดียวก็เท่ากับ หนึ่งพัน แปดร้อย หารด้วยสิบ ถูกไหมคะ ก็เป็น x เท่ากับ หารสิบก็เหมือนตัดศูนย์ไปนั่นแหละ ถูกไหมคะ ก็จะเหลือ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะได้ x เป็นหนึ่งร้อยแปดสิบปุ๊บอ่าได้ x แล้วเราก็ไปหาค่า y นะคะโดยการแทนค่า x ลงในสมการ แทนค่า x ที่หามาได้คือหนึ่งร้อยแปดสิบนะคะลงในสมการ ลงในสมการที่เท่าไหร่เนี่ยหนึ่งเนาะตัวเลขน้อยนะสมการที่หนึ่งตัวเลขน้อยสุด x บวก y เท่ากับหกร้อยนะแทนลงในสมการที่หนึ่งอ่าจะได้ x ในที่นี้คือหนึ่งร้อยแปดสิบนะคะบวก y เท่ากับหกร้อยอ่าเราก็แก้สมการหา y y ของเราก็เท่ากับหกร้อยลบหนึ่งร้อยแปดสิบถูกไหมคะหนึ่งร้อยแปดสิบบวกอยู่ก็เอามาลบเนาะก็ได้ y เท่ากับ สี่ร้อยยี่สิบนะได้ครบทั้ง x ทั้ง y แล้วเราก็ตอบเพราะว่าเรากำหนดตัวแปรแทนสิ่งที่โจทย์ถามเลยแล้วก็ตอบได้เลยนะตอบว่าจำไม่ได้เปิดไปดูอ่าเขาถามว่าจะต้องใช้น้ำเชื่อมแต่ละชนิดปริมาณเท่าใด เราก็ใช้น้ำเชื่อมชนิด A x ลูกบาศก์เซนติเมตร ชนิด B y ลูกบาศก์เซนติเมตรเนาะอ่าเราก็ใช้น้ำเชื่อม น้ำเชื่อมชนิด A A คือ x เนาะหนึ่งร้อยแปดสิบลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะใช้น้ำเชื่อมชนิด B B คือ y เนาะร้อยอ่าสี่ร้อยยี่สิบลูกบาศก์เซนติเมตรโอเค ได้คำตอบครบแล้วนะสมบูรณ์แล้วคำตอบเรียบร้อยนะคะอันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างของโจทย์สมการเชิงเส้นอ่าระบบสมการเชิงเส้นสองตัวแปรที่เกี่ยวกับร้อยละนะคะอ่ะเพื่อไม่ให้คลิปยาวนะคะก็ขอจบเพียงแค่นี้เนาะนักเรียนให้เรียนไปทำแบบฝึกหัดนะ เป็นการบ้านนะคะแบบฝึกหัด หนึ่งจุดสาม ทำต่อนะคะทำต่อข้อ แปด สิบ สิบเอ็ดเนาะข้อแปดข้อสิบข้อสิบเอ็ดนะคะเป็นการบ้านอ่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ